นี่คือพิซซ่าเตาถ่านและพาสต้าร้านอาหารอิตาเลียน ราคาเข้าถึงง่ายกันเองไม่แพงครับ
เออ
หนึ่งในร้านที่ทำคาโบนาร่าอร่อยมากๆ ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้นะฮะอยู่ที่บางบัวทองครับ บางใหญ่ซิตี้ซอย 13 อยู่ตรงข้ามซอย 13 นี่คือพิซซ่าเตาถ่านและพาสต้าร้านอาหารอิตาเลียน โดยเชฟเอกครับเป็นเชฟที่ผมรู้จักมาเป็น 10 ปีแล้ว
ครับรสชาติอารมณ์เหมือนร้านอาหารตามสั่งนะ แต่เป็นพรีเมียมอิตาเลียน
ไม่ต้อง artwork คุณมาดูตรงนี้
ใช่ไหม
ถ้าดูอย่างนี้ก็ <laughs> มันยังไงล่ะ
กลมกล่อม
เพราะว่าที่นี่อ่ะราคาเข้าถึงง่ายกันเองไม่แพงครับ
เออ
ต้องจองกันมาก่อนนะครับ เพราะว่าบางทีมาเนี่ยไม่มีโต๊ะ นี่ก็ทำพิซซ่ากันใหม่ๆตรงนี้เลยนะครับ อบในเตาถ่าน ร้านก็มีอยู่ประมาณนี้ครับ8 โต๊ะ มาครับ พี่เอกเนี่ยนะครับ เป็นเชฟที่เคยอยู่โรงแรมมาก่อน แล้วก็ผมรู้จักมาเป็น10 ปีแล้วนะครับ นี่ประวัตินะเขาเริ่มจาก พนักงานล้างจานนะครับ แล้วค่อยไล่มาที่โรงแรมไล่ไปเรื่อยๆนี่ครับ พาสต้าพิซซ่าเขาอ่ะอร่อยมากจนตอนนั้นอ่ะเราไปกินซ้ำที่โรงแรมบ่อยมากๆ แล้ววันนี้เขามาเปิดร้านเองได้8 เดือนแล้ว คนจองแบบมาทุกวันนะครับ จะสั่งทุกอย่างในเมนู ทุกหมวดสิไม่ใช่ทุกอย่างโอเคครับสั่งครับ จะบอกว่าราคาเนี่ยก็โอเคนะพิซซ่าเนี่ยเริ่มต้นเนี่ย199 200 กว่าบาท ไปจนถึง 300 แล้วก็มีที่มีเห็ดทรัฟเฟิลขูดไปด้วยเนี่ย1,099
โอ้โห
ก็ถือว่าไม่แพงเพราะว่าขูดไปเต็มหน้าแบบนี้เลย หมวดสเต็กก็มี 200 400 นะครับพาสต้าก็ 169 179 เดี๋ยวมาดู portion จริงๆว่าจะเป็นยังไงเนาะแต่ว่าผมการันตีเลยว่ารสชาติของพี่เอกเนี่ย ยอดเยี่ยม มาแล้วครับนี่ครับ หอยลายกับขนมปังกระเทียม น่ากินมากนี่ ตัดเข้าไปเลย เห็นแล้วนะ เนี่ยหอยลายเน้นๆหนึบๆแล้วก็ผัดกระเทียมนะครับเพราะว่า
ตอนแรกคิดว่าแบบเห็นเยอะๆอ่ะมีพวกกระทงกระเทียมอยู่ด้วยแต่จริงๆคือนิดเดียวที่เหลือหอยหมดเลย
ใช่ มาต่อเนื่องอีกหนึ่งจานเป็นพาสต้าจานแรกนะครับ ก็คือ Angel Hair ไส้กรอกอิตาเลียนผัดพริกแห้งให้มาแบบตรงปกตามเมนูเลยอะที่เราเห็นไส้กรอกเยอะๆอะเส้น Angel Hair จะเป็นแบบนี้ครับ มันจะเป็นเส้นสปาเกตตี้เรียวเล็กแบบนี้ เขาก็เลยเรียกว่า Angel Hair นะฮะ ข้างบนเขาโรยชีสมาด้วย นี่แหละ รสชาติของพี่เอก รสเข้มข้นเข้าเส้นเส้นกำลังดีอัลดันเต้นุ่มหนึบอร่อยครับ โอ้โห แล้วต่อเนื่องกันอีกจานนี่คือจานที่พลาดไม่ได้คาโบนาร่าตอนที่แกอยู่โรงแรมเนี่ย
อือฮึ
พี่บุ้งเนี่ยกินคนเดียว4จานครีมคาโบนาร่าของเขาเนี่ยครับเห็นไหมมีความเข้มข้น ซอสเนี่ยเคลือบทั่วอนูเส้นเลยนะครับนะเนี่ยดูน้ำดิ เนี่ยครีม อร่อยสุดๆนี่คือ หนึ่งในร้านที่ทำคาโบนาร่าอร่อยมากๆใครชอบกินคาโบนาร่าที่เป็นแบบครีมซอสข้นๆแบบเนี้ย แนะนำเลยครับ บาร์บีคิว rib นะครับซี่โครงหมูบาร์บีคิวเสิร์ฟมาเราเห็นว่ามันมี ผิวอะไรอยู่ข้างบนด้วยแล้วก็มีกลิ่นหอมเนี่ยครับเป็นผิวเลมอน โอ้โหไม่ต้องหั่นแล้ว
อืม
<laughs> นุ่มขนาดนี้
เอาส้อมดึงออกมา
นี่ใช้ส้อม ดึงได้ง่ายๆเลยครับ โอ้โห ดู นุ่มมากถ้าซอสบาร์บีคิวรสชาติลงตัวเข้มข้นแล้วอ่ะมันก็อร่อยอยู่แล้วแต่พอมีพวกผิวเลมอนเข้ามาช่วยด้วยอ่ะมันเสริมความหอม อร่อยมาก นี่เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ นี่ให้ส้อมดึงได้เลยอ่ะเนี่ยโอ้โหสุดยอด
เอออะไรอย่างนั้นนะ นิ่มมากนุ่มมากอ่ะดูนุ่มมาก
นุ่มมากอ่ะ นี่นุ่มมากจริงเอากระพุ้งแก้มบีบๆอ่ะ
อืม
ได้เลยอ่ะ
วูวามเดี๋ยวอิ่มนะอีกตั้งหลายเมนู
มาต่อเนื่องเป็นลาวิโอลี่ผักโขมครีมทรัฟเฟิล
ลาวิโอลี่คืออะไรอ่ะ
ลาวิโอลี่มันจะเป็นพาสต้าที่เป็นลักษณะเหมือนกระเป๋าเนาะเหมือนถุงเกี๊ยวอ่ะที่จะมีไส้อยู่ข้างในแบบนี้ นี่อันอย่างนี้เป็นผักโขม
อือฮึ
บางที่ก็จะเป็นพวก ลูกวัวเป็นไส้อื่นๆนะครับนี่คือครีมทรัฟเฟิลและเช่นกันมีผิวเลมอนอยู่ตรงข้างบนด้วย
เออเหมือนเขาจะใช้ผิวเลมอนกับทุกเมนูเนาะคาโบนาร่าก็มี
จริงๆพอใช้กันแล้วอ่ะมันทำให้
สดชื่น
มันได้ความสดชื่นเป็นมิติของการได้กลิ่นเนาะแต่รสเนี่ยก็ไม่ได้มีออกอะไรมาก ซอสครีมคาโบนาร่าเข้มข้นแล้วเจอตัวทรัฟเฟิลเข้าไปเข้มข้นขึ้นไปอีก
อืม
สุดยอดนี่คือลักษณะทรง เป็นเกี๊ยวเป็นกระเป๋านะครับห่อด้วยไส้ข้างในส่วนครีมนี่ ข้นแบบ นี้มาดูที่ ribeye โอ้ medium rare อย่างดี ดูดิ grill มาดีมากข้างในคือแบบแดงชมพูสวยงาม แล้วก็ราดมาเป็นตัว ซอสพริกไทยนะครับ หอมเขาเซียกับเนี่ยพริกไทยเกลือพริกไทยเกลืออยู่ที่ผิวเห็นไหม
อ่า
จานนี้ข้างล่างเนี่ยจะเป็นเห็ดนะครับแล้วก็มี แครอทมากินแกล้มกับมันฝรั่ง นี่วันนี้เรามาเพิ่ม carb โดยเฉพาะนะ แป้งล้วนๆนี่ครับนี่เป็นยอกกี้ซอสเพสโต้ก็คือซอสโหระพาจะสีเขียวแบบนี้ส่วนยอกกี้เนี่ยก็คือ พาสต้าที่ทำจากมันฝรั่งนะครับ นุ่มมากเลยคือบางที่ก็จะเล็กกว่านี้แต่อันเนี้ยจะเป็นอวบใหญ่อร่อยแล้วก็มีความหอมของโหระพาหรือซอสเพสโต้ หอมกลิ่นโหระพาในปากเลย อร่อย อันนี้เป็นอะไรนะฮะ
เป็นหอยลาย angel hair
โอริโอเหรอ อ๋อหอยลาย angel hair อันนี้เชฟทำเพิ่มมาให้ โอ้โห อีกนิดจะขึ้นเพดานแล้วเลย
เป็นไงบ้าง
อร่อยมาก
เป็นไงซิ
อร่อยทุกอย่างนี่ก็โอ้โหนุ่มแบบดึงได้เลยอ่ะสุดยอดก็เข้าไปติดตามที่แฟนเพจของกลมกล่อม by เชฟเอกได้แล้วก็ไปจองกันเนาะจองคิวมาก่อนนะดีกว่า walk in
อ๋อนี่ทัฟเฟิลเหรอครับ
อันนี้เป็นทรัฟเฟิลเดี๋ยวรอเห็ดก่อน
โอเคครับพิซซ่าเขามีทรัฟเฟิลเนี่ยมี2ชนิดก็คือแบบที่เป็นซอสทรัฟเฟิลเนาะ300กว่าบาทแต่ว่าจะมีอันที่1,099ที่จะขูดทรัฟเฟิลข้างบนด้วย
โอ้โห
เต็มเต็มครับเต็มเต็มตรงปกนะเห็นไหม
อืม
นี่คือแป้งบางกรอบนะครับนี่โอ้โห
อืม อืม ม้วนเลยเหรอ
ม้วนกินเลย โอ้ยอย่างร้อนอ่ะ อร่อยมากคือนี้แป้งบางกรอบแล้วก็ หน้าเนี่ยล้นๆเลย กินเข้าไปนี่ เป็นสุดๆฮะ
ได้กลิ่นเห็ดทรัฟเฟิลอ่ะ อยู่ข้างๆได้กลิ่น
กลิ่นนี้ฟุ้งเลยอ่ะเนี่ย อย่างดี ชีสเยอะซอสก็เยอะหอมมากยิ่งเคี้ยวยิ่งหอมเนี่ยอวนอยู่ในปากวันนี้ cheat day ฮะ
ผมชีสเดย์ทุกวันเลย
ทุกวันเลย เราออกกำลังกายมาเพื่อสิ่งนี้แหละ
พาม่าแฮมมาแล้ว
มาแล้ว
อืม
มาแล้วลูกจ๋า ตอนที่เชฟเขาอยู่ทำอยู่โรงแรมเนาะมีช่วงหนึ่งที่ทำเป็นโปรแบบ all you can eat pizza pasta แล้วทำมาใหม่ๆร้อนๆอ่ะโหตอนนั้นฟินมาก ระหว่างที่กินอันนี้ข้างหลังมีอีก2จานนะอ๋ออีกจานหนึ่งของไกด์มาแล้วครับ
อะไรของเขาเลยเหรอ
ผมก็เล่มาแล้วครับขอบคุณครับ
จานสำหรับของขวัญนะคะ
อืม
ผมขอต้องถืออย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้วนะ มีงานไม่แพ้ทัฟเฟิลถ้าเกิดไม่อยากจะตัดสินใจอะไรทัฟเฟิลไปก่อนแล้วก็ Parma ham อันนี้ครับเป็นหอย white wine sauce นะครับหอยแมงภู่ ซอสมาในลักษณะของครีมซอสเหมือนกันจะมีความเข้มข้น แล้วก็ หอยเนี่ยจะเป็นไซส์ที่ พอดีคำแบบนี้
อืมเป็นหอยไซส์คนไทย
ฮะ
อืม
มันเป็นยังไงอ่ะ
หอยกำลังดี ไม่เล็กไม่ใหญ่
อ๋อได้ สรุปว่า3แรง กินไม่หมดนะครับประมาณ10อย่างได้
หมดก็แย่แล้ว
หมดก็ตายอ่ะแต่ว่าอร่อยทุกอย่างที่ชอบนะแน่นอนเลยก็คือคาโบนาร่าที่เป็นความเข้มข้นแบบที่เชฟเอกเขาทำเนี่ยนะครับซอสครีมเขาเข้มข้นมากแล้วก็พิซซ่าทรัฟเฟิลอันนี้ก็อร่อยมากนะใครอยาก save cost หน่อยก็ไม่ต้องกินแบบที่ขูดทรัฟเฟิลเพิ่มนะครับแต่ใครอยากกินแบบจัดเต็มก็สั่งไปเลยมันก็ 1,099 บาทเท่านั้นเองแล้วก็ซี่โครงหมูนุ่มดีมากส่วนสเต็ก ribeye ออสเตรเลียเนี่ยก็นุ่ม medium rare อร่อย
ชอบอันไหนที่สุด
ชอบที่สุดคาโบนาร่าแล้วอีกอันหนึ่งก็คือเส้น
อืม
angel hair
อืม
ผัดพริกเนี่ยพริกแห้งเนี่ยดีมากเลยรสเข้มข้นถึงมากอร่อยหอยลายกับขนมปังกระเทียม
อ่า
อันนี้อร่อยมาก
อันนี้เมนูแรก
อันนี้จริงๆถ้าอยากฟินจริงๆแล้วก็สั่งกินคนเดียวไปเลยก็ได้นะ
อืม
อร่อย ใครที่ชอบกินอาหารอิตาเลียนนะครับก็แนะนำครับร้านกลมกล่อม by เชฟเอกอยู่ตรงข้ามเซ็นทรัลเวสเกตนะครับมากันได้นะครับอย่าลืมไปที่เพจเขาแล้วจองมาก่อนดีกว่าเผื่อไม่มีที่นั่งนะครับก่อนลาไปนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวจะไปกินที่ไหนกันต่อก็รอติดตามกันนะครับวันนี้อิ่มมากพุงกางแบบนี้เลย บ๊ายบาย